อ่ะสวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของต่อเมืองยศครับผมแหมวันนี้พาพี่น้องมาดูเจ้าสเล็ก สองร้อยนะครับคือเจ้าฮิตาชินั่นเองอ่ะตักดินลอกนาครับผมแหมลูกลังสวยด้วยนะครับอยู่ข้างๆนี่แหมราคาดีด้วย <laughs> อ่ะตักดินใส่หกล้อครับผม อันนี้ มือใหม่หัดขับด้วยนะ ย่างเข้าไปอีกย่างเข้าไปอีก โอ้ลูกลังนี่เยอะเลยนะครับพี่น้อง สวยซะด้วยนะลูกลังเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนะครับพี่น้อง บรรยากาศก็ แสงไม่พอ <laughs> บวกกับอีกฝุ่นด้วยนะฝุ่นฟุ้งเลย ตัวนี้จะเป็นอ่าฮิตาชิ ขีดห้านั่นเองนะครับ อ่าเต็มแล้ว อ่าลูกลังนี่ ค่อนข้างเยอะแล้วนะ แม่แรงเนี่ยไม่แทบแทบจะไม่มีเลยนะพี่น้อง โอ้ลูกลังนี่หนาพอสมควร อ่อนซ่อนลูกลังได้พี่น้อง <laughs> ลงจอดอย่างนิ่มนวล <laughs> นะ รายการรายการ อ่ะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ต่อมังยศเลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ